คาถาบูชาพระศิวล erm ีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะศิวลีจามมหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสรหโหปจัยาธิมหิอหางวันทามิตังสธาศิวลีจามมหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสรหโหปจัยาทิมหิอหางวันทามิตังสธา สีวลีเถระคูนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมหีอหังวันธามิตังสธาสีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหีอหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคูนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมหีอหังวันธามิตังสธา สีวลีจามมหาเถโลยักษะเทวาพิปูโตโสระโหปัจ,จยาธิมหิหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสถีลาพังพระวันตุเมขอให้ร่ำรวยขอให้มีโชคมีลาบขอให้สมความปราถนาขอให้สมความตั้งใจขอให้สำเร็จทุกประการสาธุสาธุสาธุ